สนับสนุนโดยโยเกิร์ตดัชชี่มะม่วงผสมวุ้นมะพร้าว และตะซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย ยาสีฟันซอลอินเทนซีฟกัมแคร์ บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น
กลับเข้าสู่พราวไนท์ในค่ำคืนวันนี้นะคะพราวไนท์ของเรามีโอกาสได้นั่งคุยกับนักเขียนนวนิยายมือทองของบ้านเราเลยก็ว่าได้นะคะนามปากกาว่ากิ่งฉัตรคุณปุ้ยปาริฉัตรสาลีคุปนะคะซึ่งวันนี้มีเรื่องน่าสนใจนะคะในชีวิตของคุณปุ้ยมากมายซึ่งเดี๋ยวเราจะว่าแต่ว่าอ้าวนุ่นไปไหนอะ
อยู่นี่ค่ะ
นุ่นไปเอาไปไหนแล้วทำไมไม่มานั่งนี่ล่ะ
นั่นสำคัญนี่ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ
โอ้ เอาว่ามา
นี่ค่ะขออนุญาตสวัสด
ค่ะสวัสดีค่ะ
ี คุณกิฟต์ค่ะ เป็นแฟนคลับพี่ปุ้ยทำไมถึงชอบนักเขียนท่านนี้คะ
คือชอบเนื้อหาในนิยายที่หลากหลายมาก คือจริงๆก็คือชอบตั้งแต่เรื่องแรกที่อ่านเลย
เรื่องแรกคือ
พรพรหมอลเวง
นี่เห็นไหมเขาเป็นแฟนคลับของจริง
รู้ไว <laughs> แรกๆเนี่ยอ่านจากซื้อเช่าหนังสืออ่าน
ค่ะ
แล้วตอนหลังก็เริ่มซื้อเก็บ
อ๋อ
อะค่ะ แล้วหลังๆพอเริ่มมีอินเทอร์เน็ตในบ้านเรา คราวนี้พอมีเว็บบอร์ดของนักเขียนเราก็ตามเข้าไปอ่าน แล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้ยังไงกลายเป็นครอบครัวกันไปแล้ว <laughs> เหมือนครอบครัวเดียวกันไปแล้ว
อย่างเราเป็นนักแสดงเราก็จะมีแฟนคลับมีน้องๆที่แบบเว้ยพี่นุ่นแล้วมาถ่ายรูปกินข้าวกันแต่อย่างการเป็นแฟนคลับนักเขียนเป็นยังไงบ้าง
อ่าใช่ อ่า ประประมาณนั้นนะ activity คล้ายๆกันเลยค่ะ เวลามีกิจกรรมเราก็จะมีไปทำร่วมกัน มีแบบไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปทานข้าว มีทำกิจกรรมเพื่อสังคม เวลาพี่ปุ้ยแบบรณรงค์ ตอนนั้นก็จะมีแบบบริจาคให้กับฐานตำรวจสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไปช่วยด้วยแหมดังจริงนะคะ
ก็ไปช่วย
มีแฟนคลับแบบเหนียวแน่นขนาดนี้ขอบคุณพี่กิฟต์มากเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวอยู่ชมกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แฟนคลับนักเขียนคล้ายๆกันเนาะคล้ายๆกับแฟนคลับของดาราเหมือนกัน
ค่ะ
คือไปไหนก็ไปกัน
ถ้าเป็นกลุ่มแฟนคลับเนี่ยบางทีก็เขาก็ขอนัดกินข้าวกันบ้างเพราะว่าเเราจะมีกลุ่มใน Facebook นะคะแล้วเขาก็จะเข้าไปคุยจะไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นตรงนั้นชอบตรงนี้ไม่ชอบตัวละครตัวนี้ชอบหรือไม่ชอบยังไงไปไปมาเนี่ยกลุ่มนักอ่านกลุ่มเนี่ยเขาจะสนิทกันมากกว่าสนิทกับเราซะอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ อ๋อเออเออไม่เลว
ก็มันเป็นเรื่องใหม่เหมือนกันนะคะเพราะว่านักเขียนนวนิยายที่เป็นแฟนคลับคนไทยเนี่ยที่ติดตามไปเที่ยวขนาดนี้ป้าก็เพิ่งเคยได้ยิน
ฮะเขาเคยได้ยินเหมือนกันนึกว่ามีแต่พวกดารา
คนแรกใช่ ค่ะ
อื
ส่วนมากจะไม่ได้เป็นเที่ยวอะไรมากจะเป็นทำกิจกรรมเพื่อสังคม
ม เพื่อสังคมด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เอากลับมาคุยถึงเรื่องของ นวนิยายต้องขอพูดถึงพรพรหมอลเวงเมื่อกี้บอกว่าเป็นเรื่องแรกของคุณปุ้ย
โอ้ย
ใช่ค่ะ
เขียนเรื่องแรกเลยดังเลยนะตอนนั้นอายุสักเท่าไหร่ฮะ
เออตอนที่เริ่มเขียนอยู่ปีสุดท้ายของคณะวารสารธรรมศาสตร์ค่ะ
เห็นไหมแสดงว่ามันมีแนวโน้มแล้วว่าใช่ไหม
ใช่
ว่าจะต้องดังทางนี้ว่าจะต้องดังทางนี้
ของเขาจะมาเขาจะเกิด
ทำไมถึงได้อยากเป็นนักเขียนนะคะ
ชอบอ่านค่ะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากเหมือนกับโตมากับการอ่านหนังสือเลยเข้าห้องสมุดตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ
พรพรหมอลเวงเนี่ยเป็นเรื่องแรกประสบความสำเร็จสูงทำละครมาทั้งหมดสามครั้ง
ครั้งใช่ค่ะ
ครั้งแรกเลยรู้สึกจะคุณซีเรียมเล่นกับคุณโดโด้
ใช
ใช่่
ดังมาก
ดังมาก
โอ้ยใครไม่ดูบ้าง
ขอโทษได้ได้ดูด้วยเหรอ
คุณคุณเกิด
ดูสิคะ
โอ้ตายละ
คุณเกิดรุ่นรุ่นมั้งรู้สึกคุณจะเด็กๆจำได้ใช่ไหม
หนูไม่แต่หนูแต่หนูจำได้ ฉันจำหน้าพี่โดโด้ได้เลย
เออ
ขาวขาวป๊อกเลย
เราจะต้องจำพี่ซีเรียม
แต่หล่อนะแต่หล่อ
หล่อหล่อ
ได้หน้าตาน่ารัก
แล้วเวอร์ชั่นที่สอง
คุณบรูคกับคุณน้ำฝน
มาสร้างหลังจากนั้นประมาณสัก
สิบปี
สิบปีแล้วล่าสุดก็มาดังอีก
ในอีกสิบปีให้หลังก็
ในคุณบอยปกรณ์กับน้อง
เอ่อเบลล่าใช่ค่ะ
เบลล่า น้องเบลล่าก็ดังเช่นเดียวกันตอนนี้เวลาที่มาสร้างเป็นละครเนี่ย คนที่มาทำบทโทรทัศน์เนี่ยมีอยู่ท่านหนึ่งถ้าผู้เล่นละครจะรู้จักบทพี่แดงเราจะเรียกพี่แดงศรยาพี่แดงนี่ก็ถือว่าเป็นมือทองในการทำบทละครโทรทัศน์พรพรหมอลเวงด้วยแล้วก็ดวงใจพิสุทธิ์นะคะซึ่งเป็นของคุณปุ้ยกิ่งฉัตรนั่นนะคะเราลองไปฟังความคิดเห็นของคุณแดงนะหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นหน้าคุณแดงได้เห็นวันนี้แหละ
ใช่ค่ะครั้งหนึ่งครั้งที่สอง ใช่ค่ะ
<laughs> คุณแดงศัลยาค่ะ
ได้มีโอกาสอ่านเรื่องแรกของเขาคือพรพรหมอลเวงนี่แหละก็รู้สึกว่าโอ้เด็กคนนี้ เก่งทีเดียวนะคะ สำนวนหรือว่าพล็อตเรื่องหรือว่าการดำเนินเรื่องอะไรเนี่ยเหมือนนักประพันธ์ที่ ที่เขียนมานานการดำเนินเรื่องเนี่ย เหมือนเหมือนเขามานั่งเล่าให้เราฟังอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขามีอารมณ์ขันมากอ่านแล้วก็ขำๆคืออ่านแทนที่จะซีเรียสก็บางทีก็ยิ้มได้อะไรอย่างนี้นะคะในนิยายของเขาเนี่ยคือพอเปิดอ่านแล้วเนี่ยต้องอ่านไปจนจบเพียงใจที่ผูกพันเนี่ยมันหนาวมากเลยอ่านแล้วเมื่อยแขนไปหมดเลยแต่ก็ก็ก็ต้องอ่านจนจบเพราะฉะนั้นตรีเนตรทิพย์ก็อ่านอย่างรวดเร็วมากเลยแล้วก็อัศจรรย์มากเลยในจินตนาการอันล้ำเลิศของของปุ้ยเนี่ยมันมันโอ้โหมันเห็นอะเขาเขียนเนี่ยเห็นภาพทุกสิ่งตามเขาโอ้ยปุ้ยก็ เป็นคนที่ใช้ชีวิตคุ้มค่า ก็ไปเที่ยวนะคะปุ้ยก็สนุกสนานตามที่ต่างๆเยอะแยะไปหมดแล้วก็ยังใช้กำไรตรงนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างนวนิยายต่างๆก็ถือว่า เป็นชีวิตที่มีประโยชน์มีคุณค่ากับสังคมทีเดียว
ขอบคุณพี่แดงมากค่ะ พี่แดงก็ยังมีไฟอยู่ตลอดเวลาในการที่จะสร้างสรรค์อันนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับละครนะคะขอบคุณมากเลยมือทองที
นี่ก็มืออันนั้นก็มือทอง
ใช่
เช่นเดียวกัน
เดียวค่ะ
มากๆแต่อย่าง
ค่ะ
อืม
นี้เวลาที่คุณปุ้ยคิดถึงพล็อตทำโครงเรื่องการเขียนนี่ทำยังไงนะ
อืม
พล็อตเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมันมากระทบใจเรา มันอาจจะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยมันมาจากหลายๆเรื่องเข้ามาแล้วเรามาผูกมาโยงเป็นเรื่องเมื่อเริ่มต้นงานเขียนใหม่ๆเนี่ยเรื่องอาจจะเป็นเรื่องจากรอบๆตัวเรื่องเพื่อนเรื่องประสบการณ์ของเพื่อนเรื่องชีวิตของคนที่เรารู้จักแต่ว่าพอโตขึ้นหลังจากขายเพื่อนไปหมดแล้วนะคะแล้วก็เริ่มมอง ประเด็นอื่นประเด็นที่เรานำมาเขียนเนี่ยถ้าเกิดว่าคนเป็นแฟนหนังสือจะรู้ถ้าอ่านแล้วจะสักพักหนึ่งจะรู้เลยว่าเรานำมาจากเรื่องราวที่เป็นเรื่องเด่นเรื่องดังข่าวเด่นข่าวดังที่อยู่ในสังคมเราหรือบางครั้งก็เป็นเรื่องที่จากต่างประเทศที่แบบเป็นข่าวที่น่าสนใจโดยส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับเหนือธรรมชาตินะคะแล้วก็สืบสวนแต่ไม่เคย
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
เจอนะคะ <laughs> ต้องรีบต้องรีบบอกก่อนว่าไม่ไม่เจอ
เออ เออเห็นว่ามันไม่ไม่เหมือนชีวิต
ไม่
ใช
จริง
ไม่เคย่แล้วไม่อยากด้วย
ไม่อยากด้วยแต่ชอบเขียน
อยากรู้ว่าฉันหยิบพล็อตนี้ขึ้นมาเขียนนวนิยายแบบเนี้ยเรื่องนี้ต้องดังแน่นอนไม่ได้คิดแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะไม่ก็คือแบบว่าเราจะดูว่าเรื่องนี้น่าสนใจนะเรื่องนี้นำมาเขียนได้แล้วเราก็จะนำมาเขียนเราไม่รู้หรอกค่ะว่าออกไปแล้วมันจะประสบความสำเร็จหรือว่ามันจะล้มเหลวขนาดไหน
ๆอืม
อ่าไม่มีใครคาดเดาได้แล้วไม่มีใครคาดเดาตลาดได้
เหตุเหตุผลที่ถามไง
เออมันมีไหมเออมันมีไหมใช่
นว่าอย่างนี้ค่ะจะมีเด็กสมัยเนี้ยบางคนที่รู้สึกว่าการจะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาอยากทำให้มันได้แบบเร็วๆเขาเลยไม่ได้คิดว่ากระบวนการความละเอียดละออในการที่จะเขียนออกมาได้หนึ่งเรื่อง
อ๋อ อยากสำเร็จเร็วๆอืม
ถึงทั้งถามนักเขียนมือทองว่าเห็นไหมการคิดพล็อตนี่มันไม่ใช่คิดว่าแหมเรื่องนี้โดนและต้องดัง
เป็นคนฝันนะมันต้องมีจินตนาการเยอะคือ
เออ ต้องมีจินตนาการพี่มอง
การที่จะเขียนเล่มอย่างเมื่อกี้เราเห็นเล่มหนึ่งหนาขนาดนี้เป็นเป็นคนอย่างนั้นนะคะคือกว่าจะ
อืมอืม
เป็นคนคิดค่ะเป็นชอบคิดชอบแบบว่าจินตนาการบางทีนั่งรถไปก็นึกว่าเอ๊ะอย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนักเขียนที่ดีควรจะมีจินตนาการสูงไหมควรจะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราต้องมองมองให้กว้าง มองให้แบบว่าให้แตกต่างมองให้กว้างแล้วก็มองให้ลึกซึ้งกว่าคนอื่น
เรื่องไหนคะที่ภูมิใจและชอบมากที่สุด
อืม
มีไหมคะ
เออชอบมากที่สุดตอนนี้คงไม่มีเพราะว่าเรายังไม่ถึงที่สุดเรายังทำงานอยู่เรื่อยๆงานมันก็จะออกมาเรื่อยๆแต่ว่าถ้าภาคภูมิใจที่สุดในนะเวลานี้เนี่ยเป็นเรื่องฟ้ากระจ่างดาว
อื
ฟ้ากระจ่างดาว
ค่ะ
ม
ใช่
ทำไม
ฟ้ากระจ่าง
ค่ะ
คะ
ดาวทำเป็นละครแล้ว
สองครั้งค่ะค่ะ
สองครั้งล่าสุดใครเล่นนะคะ
ล่าสุดคุณบอยปกรณ์ค่ะเล่นคู่กับคุณ
บอย
แมทภรณี
ฮ่าฮ่าเอานะ
อ่าค่ะ
ทำไมถึงถึงตอบเรื่องนี้ว่าภูมิใจที่สุด
ทำไม
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่นำจากประสบการณ์จริงตอนที่เป็นนักข่าวนะคะเรื่องนี้เนี่ยพล็อตวางไว้พร้อมกันสามเรื่องคือมายาตะวันมนจันทราฟ้ากระจ่างดาว
ค่ะ
ทิ้งช่วงจากเริ่มคิดพล็อตและเริ่มเขียนเรื่องแรกเนี่ยซีรีส์ในในเรื่องเนี่ยเรื่องแรกเนี่ยสิบปี
โอ้
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าประเวณีการ
ค่ะ อืม
การค้า
ผู้หญิง
ผู้หญิงข้ามชาติใช่คือ
ข้ามชาติอืม
คือเหมือนกับว่าการหลอกหลอกหลอกเอาเด็กผู้หญิงเนี่ยส่งไปทางใต้
อันนี้เราเอามาจากเรื่องจริงส่วนหนึ่งเป็นเพราะสมัยเป็นนักข่าวแล้วเราก็มามาเขียน
ใช่ค่ะ ส่วนหนึ่งค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็คือได้ไปสัมภาษณ์ผู้หญิงที่เขาเขาถูกช่วยเหลือกลับมาได้แล้วเราก็ไปดูเส้นทางว่าเส้นทางวิธีการส่งตัวน่ะส่งยังไงเขาก็ให้ดึกที่ยังคืนตีหนึ่งตีสองตีสามให้ผู้หญิงนอนราบไปกับใต้ท้องเรือ
ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ ข้ามข้ามฝั่งไปโดยที่หลอกว่าให้ไปทำงานเป็นสาวเสิร์ฟได้เงินเดือนปีสามสามสามสี่อะไรประมาณเนี้ย
อืม
เขาเสนอเงินเดือนให้เดือนละหมื่น
ผู้หญิง
อืม
เยอะนะ
ก็ไป
ผู้หญิงก็ไปใช่
แต่แต่ผู้หญิงไม่สงสัยว่าทำไมต้องถูกนอนไปทำไมไม่เดินไปดี
นั่นน่ะสิ
อันนี้คือคือคือปัญหาเรื่องการศึกษาของเราเราไม่รู้ภาษาทำไมจะมีคนเสนองานที่ค่าจ้างราคานี้ให้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ๆอ่า
ก็เนี่ยเป็นระบบเป็นขบวนการแล้วก็ส่งออกไปวันที่เขียนจำได้เลยว่ากำลังเขียนอยู่ติดพันอยู่กลางเรื่องก็ฟังข่าวไปด้วยแล้วเขียนไปด้วยแล้วก็เรื่องประเด็นเรื่องการลักลอบนำผู้หญิงไปค้าประเวณีต่างต่างประเทศเนี่ยค่ะ เราก็เงยหน้ามองอ่ะยังใช้วิธีเดิมอยู่เหรอสิบปีแล้วทำไมยังไม่เปลี่ยนคือมันน่าเสียใจมากคือบอกว่า
อืม
เวลาผ่านไปแล้วสิบปีทำไมปัญหาเดิมเนี่ยมันก็ยังเป็นปัญหา
ยังไม่ถูกแก้
ยังไม่ถูกแก้ค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องจริงหรือว่าเขาเขาเขาจะทำไงนะคะแต่ก็ทำให้เรารู้สึกดีคือเขาบอกว่าเขาอ่านงานเราแล้วก็เเขารู้จักคนในหมู่บ้านที่มีคนมาทาบทาม จะให้ลูกสาวไปทำงานเหมือนกันเลย
อืม
แบบแผนเดียวกันเลยเขาก็เอาหนังสือเราไปให้แล้วก็ไปบอกว่าเนี่ยมันเป็นขบวนการอย่างหนึ่งนะอะไรเงี้ยทางนู้นก็เลยตัดสินใจว่าไม่ส่งลูกไป
อื
คือถ้าถ้าถ้าเป็นเรื่องจริงเราก็รู้สึกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของเราอย่างหนึ่ง
ม อ๋อที่เราได้ช่วยเขานะคะให้ให้เกิดประโยชน์
เราได้ช่วยอย่างน้อยคนหนึ่งหรือสองคนมันก็คือก็คือความภูมิใจของเราแล้วค่ะ
อืม
อืม
มีสิ่งที่ดีมาก
ใครจะไปคิดเนาะว่านวนิยายที่ให้ความบันเทิงและความสนุกจะสามารถทำสิ่งดีๆให้กับสังคมได้ด้วย
ใช่ แหมแต่ว่าไม่ภูมิใจเรื่องนี้เหรอคะสูตรเสน่หา
สูตรเสน่ห์อ๋อสูตรเสน่หาดังนะ
เรื่องนี้ อยากดังมากแล้วอยากให้เจอใครใช่ใครต่อใครอยากจะเป็นกิ๊กกับครูกุ๊กอ่ะ
ครูกุ๊กป่ะ
ไหนนี่
เรื่องนี้ตอนแรกลงตีพิมพ์เป็นตอนๆในสกุลไทยนะคะค่อนข้างจะกังวลเพราะว่าในยุคนั้นเรื่องนี้เขียนมาประมาณสิบกว่าปีได้ในยุคนั้นเนี่ยนางเอกเนี่ยยังยังเป็นแพทเทิร์นอยู่ว่าจะต้อง
pattern ของนางเอกคือ
คืออย่างอย่างอย่างพี่ตั๊ก
จริงเหรอ
<laughs> คือเรียบร้อยน่ารัก
ไม่เรียบร้อยนะ
สุภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เรียบร้อย
ค่ะก็คือคือ
อ๋อเหรอฮะนางเอกต้องดื่มน้ำส้มใช่ไหมคะอืม
ค่ะคือแบบ ใช่ประมาณนั้นแต่ว่าเราเปิดตัวอลินขึ้นมาเธอเป็นแบบว่านางร้ายในคราบนางเอกอะค่ะเป็นดูดีทุกอย่างแต่ว่าจริงๆแล้วนิสัยเอาแต่ใจตัวเองเห็นแก่ตัวบ้าผู้ชายบ้าอะไรทุกอย่างแบบว่าแต่ว่าเป็นในลักษณะที่ตลกขบขันเป็นโกโก้หน่อยตอนส่งงานไปที่ทางสกุลไทยตอนนั้นบรรณาธิการคือคุณสุพัฒน์สวัสดิรักษ์เธอยังมีชีวิตอยู่
ว่าไงฮะ
เราก็บอกว่ากังวลนะเพราะว่าเรื่องค่อนข้างจะเบาไม่ได้มีสาระมากขนาดว่าระดับสกุลไทยคุณสุพัฒน์ก็ตอบกลับมาคำหนึ่งว่า หนังสือนิตยสารสกุลไทยเนี่ยก็เหมือนกับสำรับกับข้าว
อืม
มันจะต้องมีข้าวมีอาหารมีกับข้าวมีขนมหวานมีทุกรสอยู่ในสำรับก็ถือว่างานเราเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นขนมหวานในสำรับที่จะขาดไม่ได้
อืม ค่ะ
แล้วก็โอเคปรากฏว่าพอ เรื่องออกไปตอบรับกลับมาดีมากเป็นเรื่องแรกที่คณะละครเกือบทุกคณะโทรเข้ามา
โทรเข้ามาขอเลยนะคะแล้วก็ได้ทำแล้วก็ดังสมใจ
ใช่ค่ะขอค่ะ
ใช
แต่แต่ก็เรื่องนี้หรือเปล่าที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกัน
่
เออมันไม่มันไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์เป็นดราม่าที่เกิดในพันทิปก็มีคนบอกว่าทำไมไปเหมือนกับละครเกาหลีเรื่องหนึ่งซึ่งเราไม่เคยดูปรากฏว่าสืบไปสืบมานักสืบพันทิปนี่เก่ง
อ๋อ หรือเปล่า
มากๆจริงๆคือเขาก็ list timeline มาให้เลยว่างานของเราเนี่ยเขียนมาก่อนประมาณสองปี
โอ้ใช่เขาจะเก่ง
สองปีใช่ค่ะแล้วก็สาวกันไปสาวมาปรากฏว่าผู้โพสต์เนี่ยมีเจตนาในทางลบ
ฟังความเห็นจากนักเขียนไปแล้วไปฟังความเห็นจากผู้กำกับบ้างดีกว่าค่ะพี่แอลอัมไพพรจิตไม่งงค่ะ
นิยายของคุณกิ่งฉัตรเนี่ยเขาจะมีแฟนคลับเยอะแล้วเขาจะมีแฟนเพจของเขาด้วยเขาบอกว่าสูตรเสน่หาพี่ได้ยินมานานแล้วแล้วก็บอกพี่ไม่ทำ พี่ <laughs> ไม่ทำพี่ไม่กล้าพี่กลัวกลัวแฟนคลับเพราะว่าถ้าไม่ได้อย่าง อย่างฝันอย่างที่แฟนคลับเขาคิดอย่างเงี้ยกลัวโดนถล่มก็พับไปอยู่ปีหนึ่งมั้งก็ควานหานางเอกนะเพราะว่าสูตรเสน่หาใครจะเป็นอารินของคุณกิ่งฉัตรอ่ะใช่ป่ะที่ว่าตัวละครเขาอ่ะมันเป็นที่จดจำ character มันชัดเจนพอใครพูดถึงอารินเขาก็จะรู้เลยว่าอารินมีนิสัยยังไงนางเอกเป็นเหมือนนางร้ายครูกุ๊กเงี้ยคือทุกคนเข้าใจเลยว่าครูกุ๊กเป็นยังไงแม้แต่ไอ้ตัวเล็กเป็นลูกไล่ของอารินอย่างเงี้ยจำกันถึงขนาดว่ามันจะต้องมีภาคสองนะเดี๋ยวไอ้ตัวเล็กจะต้องไปทำอะไรตัวเราเองอ่ะคนทำอ่ะจะรู้สึกเกรงเพราะจำได้ว่าวันนั้นน่ะถ่ายอยู่ในไร่พี่เคนกำลังทำอาหารแล้วเราก็คุยแฟนคลับเขาจะว่าไงครูกุ๊กเราขาวจ้วอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกก็คือตัวละครทุกตัวของนวนิยายคุณกิ่งฉัตรอ่ะเขียน character ชัดเจนอ่ะคือทุกอย่างมันเลยถูกวางกรอบเราไว้หมดเลยว่าเฮ้ยถ้าเราบิดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ถูกใจคนอ่านอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องเขาดีอยู่แล้วเรื่องเป็นที่จดจำเรื่องเอามาทำเป็นละครได้ตัวละครอย่างเงี้ยพอตัวละครเขาชัดเจนมันก็จะพัวพันเวลาสร้างอ่ะมันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปดัดแปลงอะไรมากแทบจะเดินตาม นวนิยายทุกอย่าง
ขอบคุณสำหรับคุณแอลอภัยพรจิตไม่งองคุณแอลบอกว่าไม่กล้าทำกลัวเพราะรู้มันดังแน่นอนแต่แอลทำกี่เรื่องก็ดังหมดอ่ะ
อ่าใช่
เนอะคุณแอลเป็นคนมีฝีมือ
แต่แต่ชอบพี่เอ้าบอกว่ากลัวเพราะว่ากลัวแฟนคลับพี่ปุ้ย
อ๋อ
แฟนคลับหรือว่าคนที่เป็นแฟนๆติดตามผลงานเนี่ยเขามีอิทธิพลกับนักเขียนบ้างไหมคะ
ถ้าในแง่ผลิตงานเนี่ยในแง่ที่แบบว่าจะมาแนะนำอะไรคงไม่แต่ว่าได้มากในแง่กำลังใจ
อืม
คือถ้าเราเขียนหนังสือมาแล้วไม่มีคนอ่านก็ไม่รู้จะเขียนไปทำไมเคยมีคนถามว่าจะหยุดงานเขียนเมื่อไหร่เราก็บอกว่าเราจะหยุดเมื่อต่อเมื่อไม่มีคนอ่านงานของเรา
อืมซึ่งคงเป็นไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอบคุณค่ะหวังว่า
คงเป็นไปไม่ได้
ก็คือก็คือจริงๆแล้วเนี่ย คนอ่านไม่ว่าจะติหรือจะชมเนี่ยมันก็คือเป็นกำลังใจสำหรับคนเขียน
เคยได้ยินนะคะคือหนังสือเนี่ยไม่รู้ถูกหรือเปล่านะคะหนังสือนวนิยายจะมีความละเอียดอ่อนคือจะจะเขียนชัดพูดถึงตัวละครจะเห็นเห็นภาพเป็นภาพชัดเจนแต่ละครก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งหรือเป็นศาสตร์อีกอย่างหนึ่งนะ
ใช่ใช่ เห็น
ค่ะ
คะว่าเห็นมาเป็นในในจอทีวีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เกี่ยวเลยใช่ไหมทั้งที่บอกว่าเป็นเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นคนแต่ละกลุ่มก็ต่างกันพี่
ใช่
นึกว่าเป็นเรื่องของรสนิยมใน
อืม
ใช่
การเสพ
มาก
ค่ะความชอบ
งานมากกว่าบางคน่มีความถนัดในการจินตนาการด้วยตัวเองบางคนชอบดูป้อนถึงบ้านนักแสดงก็ต้องเล่นให้ถึงนะจ๊ะ
ๆใช อืม เลย เออเล่นไม่ถึง
เอางี้นามปากกากิ่งฉัตรถ้าให้พูดถึงนี่ก็คือถ้าในความรู้สึกพี่ก็จะมีเรื่องแนวหวานๆด้วย
จะเน้นเรื่องแนวรักเป็นส่วนใหญ่
แนวรักเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าชื่อกิ่งฉัตร
ค่ะ คือจะวางยืนพื้นยืนพื้นอยู่เรื่องรักใช่ค่ะ
นะคะ แต่ก็แอบมีแนวอื่นด้วย
แนวโหด
แล้วก็มีอ้าใครจะไปคิดแล้วหน้าอย่างคุณหน้าตาอย่างคุณปุ้ยเขียนแนวโหดแล้วมีอีกนามปากกาหนึ่งแนวโหดนั้นจะเป็นยังไงนามปากกานั่นคืออะไรบางคนรู้แล้วถ้าเป็นแฟนคลับแต่ว่าเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันเรื่องนี้ช่วงหน้ากับพราวไนท์ค่ะ
ฆาตกรเนี่ยฆาตกรรมตามแบบนักเขียนกลัวไหมคะว่าจะมีคนทำแบบนี้กับหนังสือพี่คะ
กลัวค่ะ กลัวกลัวมาก